เกมฟุตบอลยูโรนะครับนัดที่สองของกลุ่ม ดีนะครับก็คู่บิ๊กแมตช์เลยนะฮะที่หลายฝ่ายเนี่ยรอดูกันนะครับเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับจะพบกันในคืนนี้นะครับก็น่าสนใจนะครับเป็นสองทีมที่เก็บชัยชนะมาในนัดแรกด้วยกันทั้งคู่ครับนัดแรกเนเธอร์แลนด์เฉือนชนะโปแลนด์มาสองต่อหนึ่งนะครับได้ประตูชัยจากวาเวคฮอตนะฮะขณะที่ทางฝั่งฝรั่งเศสเองก็เฉือนชนะออสเตรียมาได้หนึ่งต่อศูนย์เหมือนกันนะครับวันนี้ถ้าใครชนะเนี่ยก็โอกาสเข้ารอบต่อไปค่อนข้างจะการันตีนะครับในระบบที่มีสามทีมมีโอกาสได้เข้ารอบนะครับก็ทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ในเกมแรกเนี่ยถือว่า ประตูที่เสียไปนะฮะแล้วก็ กลับมาสู่เกมได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ทำให้ทีมเนี่ยไม่ได้ ต้องลำบากมากนะครับในเกมแรกสามารถเก็บสามคะแนนได้นะครับแล้วก็ผลงานนักเตะหลายคนก็เล่นได้ดีนะครับโดยเฉพาะฟากิลฟันไดเองนะครับดันเซลดุมฟรีนะฮะแล้วก็โคดี้กักโปนะฮะเล่นทีมชาติก็ทำงานได้ดีนะครับเมมฟิสเดปายแล้วก็เขายังมีทีเด็ดจากวาเวคอตนะฮะที่สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้นะครับ ส่วนทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับต้องดูว่าประธานเป้นะครับคลียันเอ็มบัปเป้เนี่ยจะหายเจ็บทันหรือเปล่าเพราะว่าจมูกนี่ แทบจะหักเลยนะครับ แล้วก็ถ้าลงเล่นเนี่ยจะเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีถ้า ฝรั่งเศสขาดประธานเป้ไปเนี่ยก็อาจจะมีผลพอสมควรนะครับในส่วนของเกมรุกนะครับเกมนี้ค่อนข้างสูสีนะครับขึ้นอยู่ว่าประธานเป้นะฮะจะสามารถลงสนามได้หรือไม่นะครับถ้าลงได้เนี่ยโอกาสที่ฝรั่งเศสจะเก็บชัยชนะก็มีสูงนะครับแต่ว่าถ้าหาก ประธานเป้ลงไม่ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะเสมอกันนะครับผมคิดว่าคู่นี้มีโอกาสแบ่งแต้มกันนะครับระหว่างเนเธอร์แลนด์กับฝรั่งเศสครับ
สนับสนุนโดยไทยวัสดุศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทย ครบเรื่องบ้านถูกได้ดีต้องที่ไทยวัสดุ